Homepaint ก็เป็นร้านขายสีเฉพาะทางนะครับ ปัจจุบันก็มี 16 สาขาอยู่ทั่วกรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยยอดขายเราเป็นร้านสีที่มียอดขายอันดับหนึ่งประมาณ 5 ปีซ้อนละรวมทั้งเรายังมีช่องทางออนไลน์นะครับ ก็คือเว็บไซต์ Facebook YouTube ต่างๆ ด้วย แล้วก็พร้อมบริการส่งทั่วไทยครับ ก็น่าจะประมาณปี 2019-2020 ก็ประมาณ 5 ปีได้แล้วครับ
คือมันมีอยู่ยุคหนึ่งที่เราทุกคนก็เริ่มต้องขยายธุรกิจออนไลน์
อืม
ซึ่ง Homepaint เองก็เป็นหนึ่งในนั้น นั้นเราก็เลยมีการขยายธุรกิจเข้าสู่โลกออนไลน์มากขึ้นนะการที่เราจะขยายพวกนี้เราก็เหมือนเป็นมือใหม่ที่เพิ่งตั้งไข่
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราก็ต้องหาผู้เชี่ยวชาญนะครับมาให้คำแนะนำเรา
อืม
ทางคุณหนุ่มเองอ่ะคุณไอเองเนี่ยในอดีตเนี่ยก็ได้เจอกันคุณหนุ่มไปเรียนหนังสือเนาะแล้วก็พบว่าเฮ้ยคลิกก็เลยเชิญมา
อ่า
consult คือธุรกิจมันก็เข้าสู่โลกดิจิตอลมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ความต้องการของลูกค้าเองเนี่ยก็มีความซับซ้อนขึ้นนะครับแล้วก็การแข่งขันก็มีสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานร่วมกันก็ต้องชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ต้องละเอียดมากขึ้นงานมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ต้องลงลึกรายละเอียดมากขึ้นนะครับแล้วก็ต้องทำอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆเข้าสู่ตลาดมากขึ้นครับ
ถือว่าอย่างที่คุณหมีบอกว่าตลาดดิจิตอล AI เนี่ยมันค่อนข้าง dynamic แต่ว่าทางทีม DIGITORY ก็ค่อนข้างที่จะมีอะไรใหม่ๆมา คือมัน dynamic ตามกับตลาดซึ่งดีมาก แล้วก็มีการ point ถึงคู่แข่ง point ถึงตลาด point ถึงลูกค้าในทุกๆรอบทำให้เราก็โอเค เข้าใจสถานการณ์แล้วก็ปรับตัวและอีกอย่างคือต้องเรียกว่าเราก็หนักใจว่าเฮ้ย6เดือนแรกปีแรกจะปรับตัวเข้ากับเราได้ไหม ก็ถือว่าเป็น consult เจ้าแรกๆเลยที่เราได้ร่วมงานกันใน long term แล้วกันเนาะก็ถือว่าหัวสอบผ่านตั้งแต่ไม่กี่เดือนแรกเลยครับ
ผมฝากว่าการลงทุนในโลกของออนไลน์ครับมันวัดผลได้ชัดเจนซึ่งผมเชื่อว่าทาง DIGITORY เองเนี่ยก็สามารถตอบได้ชัดเจนว่าสิ่งที่ลงทุนไปมันเกิดผลคุ้มค่ามันใช้คำนี้ได้ไหมว่าเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่เราไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจเราก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำเหมือนจะซื้อสีใช่ไหมก็ต้องให้
อืม
Homepaint แนะนำเพราะเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสี
อ่า ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าหลายๆท่านเป็น SME เป็นผู้ประกอบการไม่ได้เก่งเรื่องออนไลน์ก็ให้ DIGITORY ให้คำแนะนำคุณ
อืม
นี่